ครับก็สวัสดีทุกคนดูทุกคนนะครับ นี่ก็มาดูสภาพรถ TZR นะครับ จอด ทิ้งไว้นานนะครับผม สามสี่ เดือนนะครับ นี่หน้ากาก ไม่รู้ว่าสตาร์ทติดไหม ฝุ่นเต็มนะครับผม
สวยข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอนะมวยไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอนะดี เธอมีทุกสิ่ง
รถจ่ารถจ่า
ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอนะสวยเดี๋ยวผมต้องสวยเพราะต้องการก็เธอนะมวย สิ่งที่เก็บไว้ต้องใช้
นานๆได้กลับบ้านทีครับ มาดูอีกทีสภาพรับไม่ได้เลย
ต้องการขออยู่กับคุณแค่สองต่อสองแล้วผมสัญญาจะไม่รับรองคนอื่นในความผมได้แค่มองว่าแม่มอง
ดูเครื่องดูเครื่อง
ไม่ชอบผมทำคุณร้องในค่ำคืนนี้ผมมีคุณจองก็คุณเซ็กซี่ผมเลยต้องลองแค่นอนจะมือไม่ต้องก็ทองคุณคงต้องยอมคุณน่าเซ็กคุณ perfect แต่อย่างคุณเธอก็ดี
ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคราวหน้ากลับมาจะสตาร์ทเครื่องให้ดู เอาไปบิ้วใหม่ ทำใหม่ ครับขอบคุณครับ